ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการสร้างส่วนของเส้นตรงกันนะครับ หัวข้อแรกเริ่มแรกเลยนะครับ เราจะมาดูการสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ ให้เท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ในขั้นตอนแรกเลยนะครับ นักเรียนก็ต้องทำการสร้างนะครับรังสีขึ้นมา1เส้นนะครับ โดยที่รังสีที่สร้างนั้นก็ควรจะต้องกำหนดให้มีความยาวนะครับ มากกว่าส่วนของเส้นตรง AB ที่กำหนดให้นะครับ แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อรังสีนะครับ ในที่นี้ครูนะครับก็ได้ตั้งชื่อรังสีเป็นรังสี XJ นะครับ แล้วในลำดับขั้นต่อไปนะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์ก็คือวงเวียนนะครับ มากางขนาดของวงเวียนนะครับ ให้มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรงของ AB เมื่อกางวงเวียนนะครับ ได้เท่ากับส่วนของเส้นตรง AB แล้ว ก็นำวงเวียนที่กางเท่าเดิมนั้นนะครับ มาใช้จุด X นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เขียนส่วนโค้งนะครับ เขียนส่วนโค้งนะครับ ให้ตัดกับรังสี XJ นะครับ ก็จะเห็นว่าเกิดการตัดกันนะครับ ที่เส้นสีแดงนะครับ กับรังสี XJ เราก็กำหนดชื่อจุดตัดนะครับ กำหนดชื่อว่าเป็นจุด Y นะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะได้นะครับ ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ จะมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง XY นั่นเองคราวนี้ในขั้นต่อไปนะครับ เราจะมาลองสร้างนะครับ ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ ให้ยาวเท่ากับ5เซนติเมตรก็คือยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นั่นเอง ฉะนั้นขั้นแรกเราก็ต้องทำการสร้างรังสีก่อนถูกต้องไหมครับ เมื่อได้รังสีแล้วนะครับ เราก็จะกำหนดชื่อเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะเป็นรังสี A นะครับ เป็นจุดปลายข้างหนึ่ง แต่อีกข้างหนึ่งเราจะยังไม่กำหนดชื่อเป็นจุด B นะครับ เรากำหนดเป็นรังสี AC ก่อน แล้วลำดับต่อไปนะครับ เราก็นำวงเวียนนะครับมากางให้เท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ก็คือมีความยาวเท่ากับ5เซนติเมตรนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ก็นำวงเวียน นะครับ มาใช้จุด A นะครับ เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ทำการเขียนส่วนโค้งนะครับ ให้ตัดกับรังสี AC นะครับ เมื่อได้จุดตัดเรียบร้อย เราก็ทำการตั้งชื่อนะครับ จุดตัดนั้นด้วยจุด B นะครับ เราก็จะได้ ว่าส่วนของเส้นตรง AB นะครับ มีความยาวเท่ากับ5เซนติเมตรนั่นเอง คราวนี้ อีกข้อหนึ่งเราจะมาทำการสร้างส่วนของเส้นตรง AB นะครับ ใช้ชื่อเดิมนะครับ แต่จะให้มีความยาว 10 เซนติเมตร ดังนั้นเราก็ควรจะสร้างรังสีนะครับ ให้มีความยาวเผื่อไว้สักนิดหนึ่ง นะครับ และเราก็ทำการสร้างในเหมือนกับการสร้างของรูปแรกเลย ก็คือต้องนำวงเวียนนะครับ ไปวัด ขนาดให้ได้เท่ากับส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว5เซนติเมตรนั่นเอง แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกำหนดชื่อรังสีก่อนนะครับ ในที่นี้ครูกำหนดเป็นรังสี AD นะครับ และเราก็นำวงเวียนนะครับที่วัดขนาดได้5เซนติเมตรแล้วนะครับ มาใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ และเขียนส่วนโค้ง ให้ตัดกับรังสี AD นะครับ เมื่อได้จุดตัดนะครับ เราก็กำหนดชื่อจุดตัดเช่นเดิม ในที่นี้นะครับกำหนดเป็นจุด C นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ เราก็ได้ส่วนของเส้นตรงมาแล้วอีกหนึ่งเส้นใช่ไหมครับ เป็น ส่วนของเส้นตรง AC ซึ่งมีความยาว5เซนติเมตร แต่คราวนี้เราจะมาสร้างต่ออีก5เซนก็โดยการนำวงเวียนที่กลางเท่าเดิมครับ มาใช้จุด C เป็นจุดศูนย์กลาง และ เขียนส่วนโค้งตัดรังสี เส้นเดิมหรือรังสี CD นั่นเองนะครับ และก็กำหนดชื่อจุดตัด จุดที่2คือเป็นจุด D ขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ หรือ ระยะทางจากจุด A ถึงจุด B นะครับ มีความยาวเท่ากับ10เซนติเมตรนั่นเอง